ลำปางก็มีคาเฟ่สวนสวยๆแบบนี้นะวันนี้แอนนาจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่บอกเลยว่าตกแต่งได้น่านั่งทุกมุมใครเคยมาบ้าง
วัน
นี่เลย Tomorrow Cafe and Bistro พิกัดร้านอยู่ ห้า แยกหอนาฬิกานะคะ ข้ามกับดับเพลิงเลย อันนี้แอนนาจะพามานั่งโซนใหม่ เป็นโซนส่วนตัวที่มีห้องแอร์แบบมีโซฟาแบบ
นี้
private บอกเลยว่าน่านั่งสุดๆ และนี่คือโซนด้านหลังของทางร้านไม่อยากจะเชื่อว่าที่นี่คือลำปางเพราะที่ร้านจัดสวนสวยมาก
ทุกคน ฟัง
โซนนี้เหมาะจะถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ นี่ละนี่ละคาเฟ่ใหม่ใกล้ฉัน หรือใครอยากจะนั่งชิลๆ outdoor แนะนำโซนด้านข้างโซนนี้เลยค่ะ นอกจากร้านสวยแล้วที่นี่อาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
บอกเลยราคาน่ารัก
แก้วนี้คาราเมลมัคคิอาโต้ส่วนแก้วนี้นมสดสตรอเบอรี่ปั่นอาหารของที่นี่บอกเลยน่ากินทุกอย่าง อันนี้ยำวุ้นเส้นโบราณหมูย่างวุ้นเส้นจัดจ้าน กินคู่หมูย่างอร่อยมาก จานนี้สปาเกตตี้คั่วพริกเกลือเอาท็อปปิ้งมาด้วยกุ้งกรอบเต็มจนมากสิบเต็มสิบที่เห็นทุกโต๊ะมาแล้วต้องสั่งคือแกงเขียวหวานค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานปลาดอลลี่บอกเลยอร่อยสมมง ของกินเล่นก็มี combo snack จัดมาให้เซตใหญ่ๆจุกๆหวานของที่นี่คืออร่อยทุกอย่าง
จุก
อันนี้แมคคาเดเมียชีสเค้กชีสเค้กแบบนัวสุดๆส่วนจานนี้ crumble บลูเบอร์รี่อีกหนึ่งจานที่ฟินมาก มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลย ครัวอาหารเปิดตั้งแต่ สิบ โมง มีตั้งแต่อาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นเลยนะคะ Tomorrow Cafe เปิดให้บริการทุกวัน แปดโมงเช้าจนถึง สาม ทุ่ม
คาเฟ่อร่อยๆราคาไม่แพงแบบนี้
ANNAVADEE ค่ะ